ร้านแต่งรถ LK Auto สาขาพระรามห้านะครับ วันนี้เราอยู่กับ Fortuner GR Sport นะครับ กับงานติดตั้งนะครับผมไฟท้ายตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม ตัวนี้เป็นไฟท้ายทรง Lexus Style นะครับ มาในสีใหม่ล่าสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นสีสโมกตัดขาวนะครับผม ตัวไฟนะครับ เวลาที่ไม่เปิดไฟนะฮะจะเป็นสีขาวตัดสีดำอมสโมกแบบนี้นะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบความโหดนะฮะดุดันนะครับผมดูเรียบหรูนะครับผมก็แนะนำเป็นสีขาวตัดดำตัวนี้นะครับ เป็นสีใหม่ล่าสุดของเรานะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับสีนี้นะครับผมและยังมาพร้อมสเต็ปไฟวิ่งนะฮะเป็นไฟ welcome นะครับผมวิ่งกลับไปมาอย่างนี้นะครับ ดู พิเศษมากยิ่งขึ้นนะครับผม มาพร้อมกับตัวไฟหรี่ลากยาวนะครับ จากซ้ายจรดขวาตามแบบสมัยนิยมนะฮะท่านใดที่ชอบชื่นชอบนะฮะตัวไฟหรี่ลากยาวแบบนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาติดตั้งตัวนี้ได้เลยนะครับ งานสวยนะครับผมลงตัวกับ Fortuner เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผมมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเบรกและไฟถอยแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะครับผม ท่านใดที่มี Fortuner ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ปลายปีนะครับ จนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับผมอยากจะติดตั้งตัวไฟตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ก็สามารถเข้ามาติดตั้งที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม แอล เค ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ